เมื่อช่างรังวัดมีการออกมารังวัดที่ดินของคนอื่นแต่ดันชี้ล้ำเข้ามาในที่ดินของเราเฮ้ยต้องทำยังไงถึงจะไม่เสียที่ดินก็มีเคสหนึ่งโทรถามจากกบินทร์บุรีบอกพี่อานนท์เขามาทำการรังวัดที่แต่ชี้เข้ามาเป็นไร่เลยครับต้องทำยังไงพี่ผมต้องคัดค้านไหมถ้าผมไม่ไปเซ็นรับรองแนวเขตเขามีหนังสือแจ้งมาแล้วผมจะมีความผิดไหมครับ ซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆคนนะฮะผมจะมาอธิบายให้ความรู้ไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะฮะจะได้ไม่สับสนจะได้ไม่เกิดข้อเสียเปรียบ ในเรื่องการรังวัดนะฮะมันเกิดขึ้นได้หลายกรณีกรณีแรกก็เป็นประเภทว่าขอแบ่งแยกเขาก็ต้องมารังวัดแบ่งออกไปขอรวมแปลงเขาก็ต้องมารังวัด หรือบางกรณีเป็นการขอขึ้นโฉนดขึ้นนส.3 เขาก็อาจจะต้องมีการมารังวัดเพื่อขอขึ้นโฉนดหรือบางกรณีแค่สอบเขตเขาก็ต้องมารังวัด แต่ถามว่าการรังวัดมีผลไหม ตรงนี้ศาลเคยวินิจฉัยไว้เยอะเลยนะฮะว่ากรณีคุณเซ็นรับรองแนวเขตจะทำถือว่าคุณสละสิทธิ์ในที่ดินของคุณตกเป็นที่ของฝ่ายตรงข้ามไปเป็นการแสดงเจตนาสละการครอบครอง ศาลมองอย่างนี้จริงๆนะฮะ แต่ทีนี้ไม่เป็นไรในการรังวัดเดี๋ยวเบื้องต้นผมอธิบายให้ฟังก่อนว่ามีวิธีการขั้นตอนยังไง ในขั้นตอนแรกนะฮะกรณีว่ามีคนยื่นขอรังวัดสอบเขตแบ่งแยกขอขึ้นโฉนดก็ช่างเขาจะมีหนังสือแจ้งเรามานะฮะเพื่อให้เราไปทำการระวังแนวเขต โดยหนังสือตรงนี้จะส่งไปตามที่อยู่ทะเบียนบ้านของเราคุณจะมีโฉนดที่ไหนก็ช่างโฉนดตั้งอยู่จังหวัดไหนก็ช่างแต่เขาจะส่งมาที่ทะเบียนบ้านเรา ทีนี้เมื่อถึงวันทำการรังวัดนะครับ เจ้าพนักงานเขาก็จะมาตามกำหนดที่เขาฟิกไว้นะฮะซึ่งเขาจะมีหนังสือแจ้งเราล่วงหน้าตามทด38คือแจ้งไปที่บ้านนะคุณมาไม่มาอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อถึงวันนัดเขาจะมาทำการรังวัดนะฮะโดยเจ้าของที่ดินเขาจะมีการนำชี้ว่าถึงตรงไหนแบบไหนยังไง กรณีคุณไม่มานะฮะเขาจะบันทึกแบบการสอบเขตโดยกำหนดว่าที่ข้างเคียงไม่ทำการคัดค้านและให้เจ้าของที่ดินยืนยันว่ารังวัดตรงความเป็นจริงตามทด34การรังวัดในวันนั้นเขาจะไม่รอคุณนะแต่ถ้ากรณีคุณมาคุณก็อาจจะคัดค้านว่าล้ำเข้ามาโต้แย้งโต้เถียงทำบันทึกการคัดค้านตรงนั้นได้แต่ถ้ากรณีว่าเฮ้ยไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบกูไม่รับรู้ทั้งสิ้น เขาก็จะอาศัยวิธีมีหนังสือแจ้งเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากการรังวัดเสร็จเขาจะมีหนังสือแจ้งให้มาทำการเซ็นรับรองหรือคัดค้านภายใน30วัน หากคุณได้รับหนังสือตรงนี้โดยชอบแล้วเฮ้ยเขาไม่ง้อคุณเลยนะ เขาจะออกเอกสารแก้ไขรูปแผนที่ตามที่ทางฝ่ายเจ้าของที่ดินเขานำชี้ไปทันทีเขาไม่รอคุณนะฮะ ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นว่าถ้ากรณีว่าเรา อยากไปคัดค้าน ในวันนั้นเราไม่มานะฮะเราสามารถไปยื่นคำร้องคัดค้านได้ที่สำนักงานที่ดินของฝ่ายรังวัด ในที่มาทำการรังวัดเราก็ไปแจ้งนะฮะว่ามาขอทำการรังวัดคัดค้านที่ดิน นะเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำให้เราทำบันทึกเหมือนเคสที่กบินผมก็แนะนำให้ไปที่สำนักงานที่ดินแล้วก็ไปทำบันทึกคัดค้านให้มันชัดเจน เมื่อมีบันทึกคัดค้านนะฮะเจ้าพนักงานจะมีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาทำการไกล่เกลี่ย นะไกล่เกลี่ยว่าที่พิพาทอยู่ตรงไหนตกลงกันได้ไหมจะขยับได้ไหม ซึ่งหากไม่สามารถตกลงกันได้เจ้าพนักงานจะแทงความเห็นว่าให้นำเรื่องขึ้นสู่ศาลภายใน90วันมิฉะนั้นจะถือว่าการรังวัดในครั้งนี้ยกเลิก นั่นคือหลักเกณฑ์นะถ้ากรณีมีการมารังวัดสอบเขตให้เราสเต็ปแบบนี้เลยฉันไปถ้าไปก็คัดค้านหรือถ้าไม่ไปไปคัดค้านทีหลังหรือถ้าไปถ้าคุณเซ็นรับรองแนวเขตถือว่าคุณสละสิทธิ์เดิมทั้งหมดต่างยอมรับเอาสิทธิ์ใหม่ที่รังวัดในครั้งนั้นอันนี้ศาลเคยตัดสินเลยนะระวังให้ดี ทีนี้ว่าถ้ากรณีว่ามีการรังวัดนะครับเกิดมีข้อพิพาทตกลงกันไม่ได้บอกเฮ้ยถ้าสู้กันที่ศาลใครจะชนะพี่อานนท์ โดยปกตินะฮะการรังวัดเขาจะดูนะครับว่าเอกสารแต่ละแปลงบอกเฮ้ยที่มันชัดไหม ถ้าเนื้อที่คุณชัดเจนมีการวางหลักหมุดชัดเจนโดยปกติแปลงที่ออกภายหลังไปทับที่คนอื่นจะถูกเพิกถอนอันนี้หลักกฎหมายเลย แต่เชื่อไหมว่าหลายๆกรณีบอกมันวัดไม่ได้ที่ฟ้องกันอยู่เต็มศาลตอนนี้คือมันวัดไม่ได้ที่คุณอยู่ตรงไหนมีเขตถึงตรงนี้จริงไหมฉันไปทับคุณจริงไหมเพราะนส.3 ปกติไม่มีการรังวัด นะมันจึงไม่มีหลักหมุดนะเอ้ยมันถึงตรงไหนยังไงแน่มันยังคลุมเครือหรือกรณีโฉนดออกตามมาตรา58ตรีเป็นการออกตามรูปแผนที่เดิมไม่มีการรังวัดไม่มีการฝังหมุด ดูในโฉนดที่ดินเลยนะฮะมันจะเขียนเลยห้าม ออกโฉนดแปลงนี้ออกตามมาตรา58ตรีแล้วดูรูปแผนที่ด้านหน้ามันจะไม่มีรูปกลมๆเป็นหลักหมุด นั่นสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าโฉนดคุณไม่ชัวร์ละ ถ้ามีการรังวัดทับกันคุณสู้คดีในศาลแน่นอน ดังนั้นกรณีที่2ศาลจะวินิจฉัยโดยว่าใครครอบครองทำประโยชน์ตรงนี้มา เขาจะดูพรรษาของโฉนดด้วยโฉนดออกปีไหนแล้วตรงนี้ใครครอบครองมาถ้ากรณีว่าที่ที่มาทับครอบครองเกิน10ปีเขาจะได้สิทธิ์ในที่ตรงนี้โดยการแย่งการครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา1382แต่ถ้ากรณีที่เป็นแค่นส.3ถ้ากรณีสู้กันไปที่ศาลศาลจะดูเลยนะฮะว่าเฮ้ยใครเป็นคนทำประโยชน์ในที่ตรงนี้ใครปลูกมะม่วงใครล้อมรั้วใครถมดิน คนนั้นชนะ ครอบครองย้อนไป1ปีชนะเลยตรงนี้นะฮะสู้กันบ่อยมากทนายอานนท์ขึ้นคดีประเภทนี้บ่อยมากที่ทับกันเกยกันพิสูจน์ไม่ได้แนวเขตถึงไหนศาลจะชี้เรื่องการครอบครองทันทีเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราไม่ไประวังแนวเขตเราไม่ได้ไปดูนะฮะหรือภายหลังเราไม่ได้ไปคัดค้าน โฉนดออกมาเรียบร้อยตรงนี้ก็ไม่ได้ทำให้เราเสียสิทธินะเราสามารถที่จะไปฟ้องเพิกถอนโฉนดตรงนี้ได้เหมือนเดิมซึ่งตรงนี้ศาลก็เคยวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องการรังวัดตรงนี้ไว้เหมือนกันนะครับตามแนวฎีกาที่ 6721/2554 โจทก์เพียงแต่ไม่ได้ไประวังแนวเขตเป็นเหตุให้ถูกผู้นำรังวัดชี้แนวเขตลุกล้ำเข้าไปในที่ดินมีโฉนดส่วนของโจทก์และเจ้าพนักงานที่ดินรังวัดตามที่ถูกนำชี้และทำรูปแผนที่ในโฉนดลุกล้ำเข้าไปทับรูปแผนที่ในโฉนดของโจทก์เป็นเพียงความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่โจทก์และโจทก์อยู่ในฐานะผู้ถูกโต้แย้งสิทธิที่จะต้องนำคดีขึ้นสู่ศาลไม่เป็นเหตุถึงขนาดทำให้โจทก์เสียกรรมสิทธิ์ในที่ดินส่วนที่ถูกลุกล้ำหรือไม่มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนที่ดินและแก้ไขรูปแผนที่ในที่ดินที่ถูกลุกล้ำแต่อย่างใดกรมที่ดินจำเลยที่2ออกรูปแผนที่โฉนดจำเลยที่1ลุกล้ำเข้าไปในที่ดินโจทก์การกระทำของจำเลยที่2ย่อมเป็นการโต้แย้งสิทธิของโจทก์โจทก์จึงมีอำนาจฟ้องจำเลยที่2เพื่อให้จำเลยที่2ดำเนินการแก้ไขรูปแผนที่ในโฉนดให้ถูกต้อง กำหนดระยะเวลา90วันตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา69เป็นเพียงกำหนดระยะเวลาในกรณีที่คู่กรณีเข้าไปรับการไกล่เกลี่ยเจ้าพนักงานที่ดินและหากเห็นพ้องด้วยกับคำวินิจฉัยของเจ้าพนักงาน ก็ให้นำคดีไปฟ้องต่อศาลภายในกำหนดเวลา90วันหากไม่ไปยื่นฟ้องภายในกำหนดก็ให้ถือว่าผู้ขอรังวัดสอบเขตไม่ประสงค์ที่จะให้มีการรังวัดสอบเขตต่อไป แต่หากไปยื่นฟ้องต่อศาลภายในกำหนดเวลาก็ให้เจ้าพนักงานที่ดินรอฟังคำสั่งวินิจฉัยของศาลเพื่อดำเนินการต่อไปจึงไม่ใช่กำหนดอายุความในการฟ้องคดีแม้นเกิน90วันก็ฟ้องได้ ดังนั้นนะฮะการไปรังวัดหรือไม่ไปรังวัดแนวเขตไม่ไปเซ็นรับรองหรือไปคัดค้านก็จะมีผลเพียงแต่ว่าในการรังวัดในครั้งนั้นนะฮะอาจจะถูกยกเลิกถ้ากรณีมีคนคัดค้านแต่ถ้ากรณีมีคนเซ็นรับรองนะฮะการรังวัดจะสมบูรณ์ทันทีโฉนดแปลงใหม่จะออกรูปแผนที่แปลงใหม่จะออกแต่ถ้ากรณีเราไม่ได้ไปเราสามารถไปทำคำคัดค้านได้นะฮะไปยื่นคำร้องคัดค้านที่สำนักงานที่ดินไว้ก่อนเลยจากนั้นการรับรองหรือไม่รับรองตัวนี้ก็สามารถที่จะนำเรื่องขึ้นสู่ศาลเพื่อพิสูจน์ใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงในคดีได้ต่อไป